ข้าผู้อยู่เหนือคนทั้งปวง ตอนที่ 116
หยี่เฟิง สามัญชนคนธรรมดา ทั้งที่เป็นแบบนั้น แต่เขากลับฆ่าจอมยุทธระดับสูงสุดต่อหน้าข้าเลย ถ้าเรื่องนี้ถูกแพร่งพรายออกไป ข้าเกรงว่าทั่วทั้งอาณาจักรเนี่ยจะต้องอยู่ไม่เป็นสุขแน่นอน แต่ไงก็ตาม คงไม่มีใครเชื่อเรื่องพวกนั้นหรอก เพราะว่าขนาดข้าเห็นด้วยตาของข้าเอง ข้ายังไม่อยากเชื่อเลย ทำไมเจ้าอ่ะมัวยืนเหม่ออยู่กันล่ะ มาดูของของเขากันเถอะ โอ้ ข้าเป็นคนสังหารเจ้าหมอนี่ เพราะฉะนั้นแล้ว ตามหลักสิ่งของพวกนี้ต้องเป็นของข้า แต่ว่าข้าไม่สามารถใช้พวกสิ่งของของพวกจอมยุทธได้ เพราะฉะนั้นแล้ว ทำไมเราไม่เขียนสัญญากันล่ะ เจ้าอ่ะเอาของพวกนี้ไปได้เลย แต่ว่าเจ้าอ่ะต้องให้เหรียญทองข้าจำนวน1 ล้านเหรียญ ข้า นี่มัน หรือว่าสิ่งของของพวกจอมยุทธเนี่ยมันไม่มีค่าอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่นะ ข้าหมายถึง งั้นเอาตามนั้น1 ล้านเนาะ แล้วก็จำไว้ด้วยนะ ว่าเจ้าอ่ะติดหนี้ข้าอยู่ล้านหนึ่ง1 ล้านอย่างนั้นเหรอ ของพวกเนี้ยมูลค่าต่อชิ้นมากกว่า1 ล้านอีกนะ คนธรรมดาที่ไม่หยิ่งยโสคนนี้ สามัญชนที่ไร้วรยุทธ์ แต่แล้วเขากลับทำบางอย่างที่ข้าจอมยุทธระดับสูงสุด ยังไม่กล้าแม้แต่จะทำเลย แล้วพวกเราจะเอายังไงต่อ พวกเราต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าตอนเนี้ยพวกเราอยู่ที่ไหน ถ้าข้าเดาไม่ผิดนะ ตอนนี้พวกเราอ่ะน่าจะอยู่ที่ใจกลางโบราณสถานอมตะ โอ้ ข้าจำได้แล้ว ที่เจ้าบอกข้าว่าจอมยุทธระดับอมตะเนี่ย ได้ทิ้งสิ่งของบางอย่างที่สุดยอดเอาไว้ งั้นพวกเราอ่ะไปสำรวจหาสมบัตินั่นกันไหม เจ้าน่ะคิดง่ายเกินไปแล้ว พวกเรายังไม่รู้เลยว่าพวกเราอ่ะจะรอดออกไปได้ไหม หลังจากที่โดนจอมยุทธอมตะเนี่ยใช้พลังกดวิทยายุทธเอาไว้ นอกจากนั้นสมบัตินั่นน่ะน่าจะถูกห้อมล้อมไปด้วยบาเรียต้องห้าม แล้วก็พวกอสูรปีศาจที่น่าเกรงขาม มันจะดีกว่า ถ้าเราคิดเพียงแค่ว่าจะหาทางออกจากที่นี่ยังไงให้ได้เร็วที่สุด ตกลง งั้นพวกเราก็ต้องระวังตัวกัน ฮะ ใครน่ะ โอ้ ใช่มิสหยุนจริงๆด้วย จอมยุทธขั้นสูงสุดระดับ6ชะตา กู วูเหนียง กูวูเหนียน แล้วก็สองผู้อาวุโส หยินกับหยาง ทำไมพวกท่านถึงมาอยู่ด้วยกันได้ล่ะ เพื่อตามหาสมบัติระดับอมตะ นี่สุดยอดจอมยุทธแห่งภูมิภาคตะวันออก และภูมิภาคส่วนกลางเนี่ย ถึงกับร่วมมือกันเลยอย่างนั้นเหรอ อ๋อ เราแค่บังเอิญเจอกันเท่านั้นแหละ พวกเราก็เลยเดินทางร่วมกัน เพราะว่า ภายใต้ค่ายกลแรงกดดันมิติเนี่ย พวกเรากลัวว่าถ้าพวกเราเดินทางเพียงลำพังอ่ะ เราจะตายอย่างอนาถนะสิ กูวูเหนียนเนี่ย เป็นจอมยุทธขั้นสูงสุดระดับ6ชะตา น้อยคนนักที่จะสามารถต่อกรกับเขาได้ และผู้อาวุโสทั้งสองนั่น ข้าเกรงว่าเขาจะยิ่งมีวิทยายุทธที่แข็งแกร่งมากกว่าอีก ถ้าต้องสู้กัน อีเฟิงและข้า ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเขาเลย มิสหยุน ในเมื่อพวกเราอ่ะบังเอิญมาเจอกัน ทำไมพวกเราอ่ะไม่เดินทางร่วมกันล่ะ แบบนั้น ถ้าพวกเราต้องเจอกับอันตรายอ่ะ พวกเราก็ช่วยกันจัดการได้ ข้าไม่ได้ตามหาสมบัตินั่นอีกต่อไปแล้ว ข้าเกรงว่าข้าจะไปคนละทางกับท่าน มิสหยุนเนี่ยก็ชอบล้อเล่นนะ พวกเราอ่ะก็กำลังหาทางออกอยู่เหมือนกัน เพราะว่าภายใต้ค่ายกลแรงกดดันมิติเนี่ย ถ้าพวกเราอยากจะได้สมบัตินั่น อันดับแรก พวกเราต้องเอาชีวิตให้รอดก่อน ท่านจะว่าไงล่ะ พวกเราอ่ะ ควรเดินทางร่วมกันนะ นี่มัน เจ้าหนุ่มนี่มันใครกัน ที่สามารถทำให้หยุนเทียนเทียนเนี่ย ยอมรับเขาเป็นหัวหน้าได้ ข้าสงสัย ว่าพี่ชายท่านนี้คือ ข้าชื่อหยี่เฟิง หยี่เฟิงอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลย นี่เขาเป็นสุดยอดจอมยุทธที่ไม่เปิดเผยตัวตนอย่างนั้นเหรอ ที่เนี่ย ทุกคนสูญเสียวรยุทธ์ไป ข้ามองไม่ออกเหมือนกัน งั้นพวกเราเดินทางไปด้วยกันเถอะ ครึ่งเดือนต่อมา หลังจากที่พวกเราเดินเตร็ดเตร่สเปะสปะมาตั้งหลายวัน ข้าไม่คิดเลย ว่าเราจะกลับมาที่จุดเดิมอีกครั้งหนึ่ง พวกเราอุตส่าห์เดินกันมาตั้งนาน แต่ว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลย ในเมื่อทุกคนน่ะสูญเสียวรยุทธ์ไป ทำให้พวกเขาก็สูญเสียความสามารถในการรับรู้สิ่งรอบตัวไปด้วย ถึงแม้ว่าพวกเราจะแข็งแกร่งกว่าคนธรรมดาทั่วไป แต่ว่าพวกเราก็ลำบากเหมือนกันนะ ทำไมพวกท่านไม่มากับข้าล่ะ ข้าอาจจะพอมีหนทางนะ ขนาดพวกเราอ่ะ ยังไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้เลย แล้วพี่ชายหยี่เฟิง คนธรรมดาอย่างท่านน่ะจะทำอะไรได้ ทำเป็นวางท่าใหญ่โต ข้าคิดว่าเขาอ่ะจะเป็นจอมยุทธที่มีพลังอยู่ในระดับสูงซะอีก ที่แท้แล้วเขาก็เป็นแค่ไอ้ขี้แพ้ ข้าก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ว่าเนี่ย มันดีกว่าการที่เราอ่ะ จะเดินไปสุ่มสี่สุ่มห้า เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าท่านเชื่อในตัวข้า ก็ได้โปรดมากับข้าเถอะ แต่ถ้าท่านไม่เชื่อข้า ข้าก็จะไปของข้าคนเดียว ข้าจะไปกับเจ้า มิสหยุน อย่าทำแบบนี้เลย ท่านน่ะ อาจจะต้องไปพบเจอกับพวกอสูรปีศาจระหว่างทางก็ได้นะ ถึงแม้ว่าอสูรปีศาจพวกนั้นน่ะ จะถูกกดวรยุทธ์ไว้เหมือนกันก็ตาม แต่ว่ามันก็ยังอันตรายมากนะ ถ้าเกิดพวกมันน่ะ กระจายกำลังออกไป ยังไง ข้าก็ยังเชื่อมั่นในตัวเขา และข้าก็ขอแนะนำว่า ท่านน่ะ ก็ควรเชื่อในการตัดสินใจของข้า และท่านจะไม่ผิดหวัง ในฐานะที่เป็นจอมยุทธขั้นสูงสุด ยังไงอ่ะ พวกเราก็ปลอดภัย แม้ตอนนี้เราจะกลายเป็นสามัญชนธรรมดา จอมยุทธขั้นสูงสุดเนี่ย ฝากความหวังไว้กับสามัญชนคนธรรมดาอย่างนั้นเหรอ พวกเราสองพี่น้องเนี่ย ไม่ยอมรับการตัดสินใจบ้าๆแบบนี้หรอก ผู้อาวุโสทั้งสองเนี่ย มีปัญหาอะไรเหรอ สามัญชนอย่างนั้น สามัญชนอย่างนี้ ตอนเนี้ย ใครบ้างล่ะ ที่ไม่กลายเป็นสามัญชนคนธรรมดา ถ้าไม่เป็นเพราะข้าอยากเก็บแรงเอาไว้ ป่านเนี้ย ข้าเอาก้อนอิฐของข้า หวดพวกเขาให้ตายไปทั้งคู่แล้ว มิสหยุน พวกเราอ่ะ เชื่อใจเขาได้จริงๆเหรอ ถึงแม้ว่าข้าจะไม่ค่อยมั่นใจนัก แต่ข้าก็เชื่อมั่นในตัวเขามากกว่าสองผู้อาวุโสนั่น ข้าไม่คิดไม่ฝันมาก่อน ว่าคนที่สูงส่งและแข็งแกร่งอย่างพวกเรา สุดยอดจอมยุทธขั้นสูงสุดของอาณาจักรเซียนเจียงเนี่ย จะฝากความหวังไว้ที่สามัญชนคนธรรมดา 7 วันต่อมา ข้าไปต่อไม่ไหวแล้ว ใช่แล้ว ยีเฟิง พักกันสักหน่อยเถอะ ตกลง พวกเราพักกันแป๊บนึงดีกว่า ก่อนที่เราจะไปต่อ ตอนแรก ข้าคิดว่าจะมีพวกอสูร หรือบางอย่างระหว่างทางที่พวกเราจะสามารถกินได้ แต่ว่า ภายในไม่กี่วันมาเนี้ย ข้าไม่เจอสิ่งมีชีวิตอะไรเลย ต่อให้เจอพวกอสูรปีศาจก็ยังดี พวกเรา จอมยุทธขั้นสูงสุด ตอนเนี้ยทั้งอ่อนแอแล้วก็หิวโหย และเขาเองที่เป็นสามัญชนคนธรรมดา ข้าก็เกรงว่าเขาอ่ะ น่าจะทนต่อไปไม่ไหวแล้วเหมือนกัน เขาเป็นแค่สามัญชนคนธรรมดา แต่ก็ยังอดทนขนาดนี้ และพวกเรา ที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่สูงส่งและแข็งแกร่งกว่าเขา จะทำตัวอ่อนแอกว่าเขาได้ยังไง วันต่อมา ข้าไปต่อไม่ไหวแล้วจริงๆ นี่มันเป็นการทรมานกันชัดๆ กำแพงหิน และอุโมงค์ที่นี่ทุกอัน ล้วนแล้วแต่ทำให้ข้าหายใจไม่ค่อยออก พวกเราไม่มีทั้งอาหาร ส่วนน้ำดื่มเนี่ยก็ใกล้จะหมดแล้ว เจ้าไปต่อคนเดียวเถอะ ถ้าพวกเจ้าไม่ยอมไป พวกเจ้าจะต้องตายอยู่ที่นี่นะ จอมยุทธขั้นสูงสุดทั้งสองคนอย่างพวกเราเนี่ย ตกอยู่ในสภาพแบบนี้ ทั้งที่เขาเป็นแค่สามัญชนคนธรรมดา เขาเอาความมุ่งมั่นแบบเนี้ยมาจากไหนกัน ข้าคาดว่าพวกเราอ่ะ จะถึงปลายทางของเราภายในครึ่งวัน จริงเหรอ ความจริงที่ว่าพวกเราอ่ะ ได้เดินกันมาติดต่อหลายวันแล้ว แล้วก็ไม่ได้เห็นโถงทางเดินแบบเดิมๆเลย นั่นก็หมายความว่าโถงทางเดินเนี่ยมันค่อนข้างพิเศษ แล้วนั่นน่ะ ก็อาจจะมีทางออกจากโถงทางเดินนี้ไปได้ 2 วันต่อมา พี่ชายยี ข้าจะไม่เชื่อท่านอีกแล้ว ตอนเนี้ยแค่ครึ่งก้าวข้าก็เดินไม่ไหวแล้ว ข้าไม่โทษท่านหรอก ถ้าท่านยังเดินไหวอยู่อ่ะ ท่านก็ไปต่อเถอะ ดูสิ หยุนเทียนเทียนเองอ่ะก็ไม่ไหวเหมือนกันแล้ว และเจ้าล่ะว่าไง เทียนเทียน ท่านอ่ะ ไปต่อคนเดียวเถอะ ดูสิ เจ้าเห็นอะไรไหม มากับข้าเถอะ ห้องโถงเนี้ยเชื่อมต่อกับทางเดินมากมาย ข้าคิดว่าทางออกอ่ะ น่าจะอยู่ข้างในนั้น ยีเฟิง นี่เขาเป็นมนุษย์จริงๆอย่างนั้นเหรอ ฉี่ของรุ่นพี่นั่น เกือบทำให้วิญญาณของข้าต้องสูญสลายไปหมด หลังจากพยายามอยู่หลายวัน ในที่สุด วิญญาณที่หลงเหลืออยู่ของข้าก็มั่นคงสักที แต่ว่าข้า ยังอ่อนแอกว่าก่อนหน้านี้มากนัก งั้นข้า ต้องลดพลังของแรงกดมิติ ไม่ว่าใครก็ตาม ที่เดินเข้ามาในห้องโถงนี้เป็นคนต่อไป ข้า จะเอาร่างของเขามา ข้าจะปิดค่ายกลซะ หืม เสียงอะไรน่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ในที่สุดก็มีใครบางคน มาถึงประตูได้เร็วขนาดนี้เลยเหรอ งั้นข้าไม่เกรงใจแล้วนะ ฮะ โอ้สวรรค์ รุ่นพี่ ทำไมท่านกลับมาที่นี่อีกล่ะ ข้าอุตส่าห์ให้แผ่นศิลาเทวะกับท่านไปแล้ว และท่านเอง ก็กินเฮกุยของข้าไปด้วยแล้ว ท่านยังต้องการอะไรอีก ห้องโถงนี้ คือใจกลาง ของโบราณสถานอมตะนี่อย่างนั้นเหรอ ดูคับแคบไปนิดนึงเนาะ สำหรับซากโบราณสถานนะใช่ไหมล่ะ ท่านกินอสูรปีศาจอมตะของข้า เอาสุดยอดอาวุธเวทมนต์ของข้าไป และยังเอาไข่มุกที่มีค่าที่สุดทั้งสองอันไปอีก หลังจากที่ข้า ให้ทั้งหมดนั่นกับท่านไปแล้ว ท่านยังมาที่นี่อีกทำไม ช่างมันเถอะ อย่าไปสนใจมันเลย พวกเรา รีบหาทางออกให้เร็วที่สุดเถอะ พระเจ้าช่วย ทางออกอย่างนั้นเหรอ แค่นั้นเนี่ยนะ ได้โปรดไปสักที ถ้าท่านต้องการ ข้าไปส่งท่านด้วยก็ได้นะ นี่มัน นี่น่าจะเป็นทางออกนะ งั้นพวกเรารีบไปกันเถอะ ใช่ บ๊ายบาย พวกท่านทั้งสองอ่ะ ไปกันก่อนนะ ข้ามีบางอย่างที่ต้องทำ เดี๋ยวข้ากลับมา ฮะ เขากลับมาอีกแล้วเหรอ นี่เขาต้องการอะไรอีกล่ะทีนี้ หรือว่าเขา จะฆ่าข้าอย่างนั้นเหรอ เออ ตอนแรกมิสหยุนน่ะ อยู่ตรงนี้ ข้าเลยไม่กล้าฉี่ ตอนนี้ข้าโล่งแล้ว นี่มันครั้งที่สองแล้วนะ ครั้งที่สองติดต่อกันเลย อย่างเนี้ยมารังแกกันชัดๆ
โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ